คอยเป็นลูกอีสานบ้านนาโซเซ คอยเธอชมเด้งเงาเป็นหูสักความ คอยเป็นคนมาจอมาก็มา
โอ้ย ไปเรียนทั้งอื่นเนี่ย พ่อใหญ่สิมาเล่น มาเรียนยังอยู่เนี่ยเนี่ยอยากได้อยากได้ไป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  โอ้ยโอ้ย วายม่วนนี่
เขาสิเล่นหยังกันดีวะไฟปองว่ามาเห็นว่าเป็นมาเห็นเล่นแนวนี้เนี่ยมันเสียงดัง อ๋อ เล่นต่อสู้บ่ เออ คือ ไอ้เรียนเอา นี่ เอ้ย ตุ๊บ
ว่า เด็กหน่อยม่วนนี่กูบอกว่าฟังความแท้เหรอ เดี๋ยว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 เจอพ่อใหญ่เดี๋ยวเจอพ่อใหญ่มึง หาทางแกล้งมึงมึงมึงแกล้งกูดีไรเหรอ ใช่ปะ หายังเนาะ เอารายการเออเห็นแล้วเห็นแล้วป่ะ เด็กหน่อยม่วนนี่ มันคือแกล้งกูคักแน่แท้กูแกล้งมึงกลับคืนมันก่อนนะ มันป้อมมันป้อมเน่น้อยเน่น้อยมานี่พ่อใหญ่คุมดูได้นี่เร็ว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  มันสิออกมันสิออกมันสิออก เร็ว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 โอ้ย
ขาดิ
ตัวใหญ่เติบมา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 
มาเลย มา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 
เร็ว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 มันสิออกแล้วเนี่ย เอาเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าเปิดสักคน ถอยเอาอีกถอยอีกถอยเอาอีกถอยเอาเออเออเออเอาย้ำเข้ามาย้ำเข้าย้ำเข้ามาหน่อยหนึ่ง เปิดขึ้นคุบแล้วเด้
เออ
มันจะออกเด้อ คุบให้ถือข้อมันเด้อ
อืม
เอา หนึ่ง สองสาม มึงคักวะบ้านนี่มึงคักวะ มึงอย่าแกล้งกูทีไรเออ คักวะบ้านนี่อืมสมน้ำหนามึงว่าบักบุญป้อมกับบักเนตน้อย มึงอย่ากวนกูนอนเว้นบ้านนี่เออ โอ้ย